Harley-Davidson Softail คือหนึ่งในตำนานที่ยังมีชีวิตของโลกมอเตอร์ไซค์ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานกลิ่นอายคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้ Softail กลายเป็นไอคอนสำคัญของแบรนด์ Harley ที่นักบิดทั่วโลกหลงใหลตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1984 Softail ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่ยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์ดั้งเดิมของความเป็นอเมริกันแท้ เส้นสายคลาสสิกกับความรู้สึกสมัยใหม่ ดีไซน์ของ Softail เป็นการจำลองภาพมอเตอร์ไซค์ยุคหลังสงครามโลก ด้วยเฟรมที่ดูเหมือนแข็งแต่แท้จริงแล้วซ่อนระบบกันสะเทือนหลังไว้ภายใน ทำให้ตัวรถยังคงความคลาสสิกแต่ให้ความสบายแบบโมเดิร์นรุ่นใหม่ของ Softail มาพร้อมเฟรมที่เบาลงแต่แข็งแรงขึ้น ส่งผลให้ควบคุมรถง่ายและตอบสนองได้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม ขุมพลัง Milwaukee 8 หัวใจของ Softail คือเครื่องยนต์ Milwaukee 8 V Twin ที่ทรงพลังและเป็นเอกลักษณ์เครื่องยนต์นี้ให้แรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบต่ำ ซึ่งเหมาะสำหรับการขับขี่แบบ cruising ยาวๆไปตามทางหลวงด้วยความจุ 107 หรือ 114 ลูกบาศก์นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย Softail ให้ประสบการณ์การขี่ที่แน่นและเต็มอารมณ์เสียงเครื่องที่หนักแน่นตามสไตล์ฮาร์เลย์ เสถียรภาพและการควบคุมที่เหนือชั้น ด้วยระบบการสะเทือนใหม่ทั้งหน้าและหลัง Softail รุ่นใหม่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากขึ้น แม้จะวิ่งผ่านทางครุขระหรือโค้งแคบๆก็ยังมั่นใจได้การทรงตัวดีเยี่ยมทั้งในความเร็วต่ำและสูง ซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับจาก Softail รุ่นก่อนอย่างชัดเจน ระบบเทคโนโลยีล้ำสมัยซ่อนอยู่ในความคลาสสิก แม้ดีไซน์จะดูย้อนยุคแต่ภายในของ Softail กลับซ่อนเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ครบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบควบคุมแรงบิด ไฟหน้า LED ระบบสตาร์ทไร้กุญแจ และจอแสดงผลดิจิทัลแบบเรียบหรูฮาร์เลย์พยายามเก็บรายละเอียดทั้งหมดให้ดูสะอาดตา เพื่อไม่ให้ขัดกับภาพลักษณ์วินเทจของตัวรถ รุ่นย่อยที่ตอบโจทย์หลายสไตล์ Harley-Davidson Softail มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามความชอบ เช่น Street Bob ที่ดิบเท่และน้ำหนักเบาเหมาะสำหรับสายบิดที่ชอบความคล่องตัว หรือ Fat Boy ที่มีรูปลักษณ์บึกบึนโชว์กล้ามเต็มพิกัดไปจนถึง Heritage Classic ที่ให้กลิ่นอายทัวริงแบบวินเทจ พร้อมกระเป๋าข้างและกระจกบังลมสำหรับเดินทางไกล ความเป็นเจ้าของที่มีคุณค่า การครอบครอง Harley-Davidson Softail ไม่ใช่แค่การมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน แต่คือการเป็นเจ้าของไลฟ์สไตล์ ความรู้สึกขณะขี่ Softail บนถนนสายเปิดโล่งนั้นยากจะอธิบาย แต่เต็มไปด้วยอิสระเสียงเครื่อง V-Twin ที่กระหึ่มอยู่ใต้เบาะคือเสียงแห่งเสรีภาพที่แท้จริง เหมาะกับใคร Softail เหมาะสำหรับนักบิดที่ต้องการประสบการณ์ขับขี่ที่มีเอกลักษณ์ แตกต่างจากรถญี่ปุ่นหรือยุโรปทั่วไป เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบความคลาสสิก มีรสนิยมและพร้อมจะสัมผัสวิถีชีวิตแบบฮาร์เลย์อย่างแท้จริงไม่ใช่แค่ขี่ไปกลับที่ทำงานแต่คือการออกทริปยาวๆ หรือขี่เพื่อความสุขในทุกโค้งของชีวิต ราคาที่คุ้มกับตัวตน Harley-Davidson Softail อาจไม่ใช่รถที่ราคาถูกแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความคุ้มค่า มันคือการลงทุนในตัวตนและความสุขในระยะยาว ราคาของ Softail ในไทยเริ่มต้นประมาณ 900,000 บาทไปจนถึงมากกว่า 1.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและของแต่งเพิ่มเติม แต่ทุกบาทคือความภูมิใจในการเป็นเจ้าของ บทสรุป Harley-Davidson Softail คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่มีทั้งเรื่องราว ความเป็นตำนานและความสามารถที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพความหลงใหลและความเป็นตัวของตัวเอง ถ้าคุณคือคนที่มองหาความรู้สึกพิเศษในทุกการเดินทาง Softail อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอย